ายะ สุขายะ สันติเทวา มหิทธิกา เตปิ อัมเห
อัมเห
อนุรักขันตุ
อนุรักขันตุ
อาโรคเยนะ
อาโรคเยนะ
สุเขนะจะ
สุเขนะจะ
ข้าพเจ้าทั้งหลายบอกชื่อนามสกุล
ข้าพเจ้าทั้งหลายเอ่ยชื่อนามสกุลนะครับผม
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี
สัก้การะทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภูมิเจ้าที่
แด่พระภูมิเจ้าที่
พระแม่ธรณ
พระแม่ธรณี
ี ภูมิสถานน้อยใหญ่
ภูมิสถานน้อยใหญ่
ปู่โคตร
ปู่โคตร
ผู้เป็นประมุขประธานในพิธี
ผู้เป็นประมุขประธานในพิธี
ณ วัดสมณีแห่งนี้
ณวัดสมณีแห่งนี้
และเทวดาทุกชั้นฟ้า
เทวดาทุกชั้นฟ้า
ทุกราศี
ทุกราศี
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องสักการะ
เครื่องสักการะ
มีบายสีดอกไม้ธูปเทียน
มีบายสีดอกไม้ธูปเทียน
ผลไม้9อย่าง
ผลไม้9อย่าง
หมากพลูบุหรี่
หมากพลูบุหรี่
น้ำหวานหลากสี
น้ำหวานหลากสี
และเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้
เครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
ขอเปิดเงินเปิดทอง
ขอเปิดเงินเปิดทอง
เปิดโชคเปิดลาภ
เปิดโชคเปิดลาภ
เปิดบารมี
เปิดบารมี
เปิดกิจการการงานดี
เปิดกิจการการงานดี
จะทำสิ่งใด
จะทำสิ่งใด
ขอให้สำเร็จดังใจ
ขอให้สำเร็จดังใจ
ปรารถนาทุกประการ
ปรารถนาทุกประการ
ด้วยเทวบารมี
ด้วยเทวบารมี
16 ชั้นฟ้า
ชั้นฟ้า
15 ชั้นดิน
15 ชั้นดิน
14 พระเมืองบาดาล
14 พระเมืองบาดาล
จงบันดลบันดาล
จงบันดลบันดาล
สรรพสิทธิพระพรชัย
สรรพสิทธิพระพรชัย
ให้แก่ปวงข้าพเจ้า
ให้แก่ปวงข้าพเจ้า
ณกาลบัดนี้เท
ณ กาลิบัดนี้เทอญ
ด สาธุ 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 อนุโมทามิ กับลำดับพิธีการบวงสรวงถวายเครื่องสักการะแด่พระภูมิเจ้าที่เทวดาทั้งหลายและองค์ปู่โคตรที่เป็นประมุขประธานในพิธีในวันนี้ก็จบสิ้นลงด้วยความเป็นสิริมงคลครับลำดับการต่อไปก็จะเป็นการรำถวายเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
เข้าไหม เข้าปะ
พระแม่ธรณี
แป๊บนึง
เจ้าขา
ครับมีสายบุญนะครับผมมาร่วมกันเยอะเลยนะครับผมหลังจากที่ได้โชคได้ลาภนะฮะ โอเคโอเคมีเดี๋ยวจะปิดให้เดี๋ยวปิดให้นะฮะ
บูชามหานาคนาคี พระนางเทวี ศรีนานทโน โคบนาคภูมิแห่งวังบาดาล ตำนานองค์ผู้ชงลา อองค์ทรงพระเมตตา ทรงบนยา ทานบารมีพระองค์ทรงสีเดชฤทธิป้องมาร พระนางทองคำสีบางตาลทรงงามตระการได้เล่าขานสืบมา องค์ชายาผู้บารมีสี ผู้ชง องค์นาคนาคา องค์ปู่ศรีสุโธนาคราชจอมปาดนาคาผู้ยิ่งใหญ่พระบารมีเกริกไกร เกิกไกรสมนามไทย สิบบดีนาคนาคีผู้ของเขาเจ้ายาศรีปทุมมาชายาผู้องค์โพธานโพธานบาดาลไทย เครื่องดิน วางนาเขียนคำชโนดงามตระการ เมืองบาดาลองค์นาคานาชีศรีสุโธบารมีอธิบดี มหาราชนาคา มหานครบาดาลตำนานฝั่งซ้าย เธอไทยนาคา นาทีฝั่งทอง ทั้งของไทยลาวถวายบูชาศรีสัตนาคราช เบื้องบาทวันทา องค์ปู่องค์ยาด้วยพระบารมี ยารัตนาเทวี ศรีสัตยานีเท วี ศรีพระชายา แห่งองค์นาคาศรีสัตนาคบาดาล ทรงงามตระการขวัญเมืองลานสางเวียงวังน้ำพอง ของเมืองคานาวู พุทธบูชาดวงมาลาถวยไทยพระองค์ พญาเพชรภัทรานาคราช องค์จอมปราชญ์แห่งวังนาคา องค์จอมปราชญ์แห่งวังนาคา ปกป้องมนุษย์จากพ้องโมมารทรงงามตระการผู้บานไทยบาทพระบง ดำรงธรรมด้วยน้ำพระทัยอาหาองค์ ข้าทรงเมตตาแห่งห่วงมหาวารี อัญญารินทาสินีเท วี ผู้บารมีเทวีบาดาลผู้บาดาล บาน เนียน สองหัตถารูปย่อองค์สวยไทยขอพระองค์ทรงมหานาคราชไทยดินฟ้ากะบอปาน วานั้น พญาดำแสนสิริจันทนาคราชมหาอำนาจในโลกา กันหาโคตมะนีนาที่ไทยบาดาล ตามตำนานปฐมต้น มนอาลักษ์พ้อยภัยยามาใกล้มนุษย์โลกพอปกกังแผ่บัง ฟังองค์ชายานีพระนางมนตามณีนาฤมาเทวีผู้พระบารมีไทยองค์ดำขาดแต่การ ละนาน พญายัตสมันนาคราชจอมปาดนาคเทวาสถาปัตยกรรมสร้างพลังเจ้าจอมวาลี ชายาผู้บารมีไทยเอกองค์มเหสีโมยลินลนีเทวีสีเวียงบาดาลอุดร บนมหา นาคานีพญาคันตสีเทวาเทวดาผู้มีฤทธิ์เกิงฝนดินฟ้า มาหักษาบาดาลไทยโอชายามเหสีสิริมายา
20
นาคินีเทวี ผู้งามเต็ม แม่นทรงงาม โอ เย ละนา นาคาธิบดีทรงบารมีศรีนาควา ขอบุญแห่งจอมกษัตริย์มหาราชจอมเจ้านาคา บุญญา แผ่ไพศาล งามตระการวิมานนาคา เพื่อกูลพระศาสนา ขอบูชาเป็นมงคล บันดาลดลนาคาเทม บดี
สาธุครับสาธุครับผม
ขอสามตัวตรงๆ งวดเดียวก็ได้ สามตัวตรงๆ ด้วยปู่ ขอยังไง ขอให้ออกสามตัวตรงด้วยปู่นะ
กระดาษอยู่ไหน กระดาษอยู่กับแม่ครับ
กระดาษอยู่ไหนแล้ว
อ่า
ปู่เขียนให้ ปู่ขอเบิ่งนำแหน่ปู่
มองไม่เห็นเลยทีนี้
078 203
แคปหน้าจอเลยครับ ขอหลาบแคปหน้าจอเลยนะครับผม
ครับผม อันนี้ก็เป็นเลขบวงสรวงนะฮะ นะครับ เบิกทรัพย์นะครับ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ